โคตรขยันน่ะ แต่ทำไมไม่รวย ขยันผิดที่สิบปีก็ไม่รวย แถมบางทียังซวยซะด้วย เฮ้ยแล้วจะขยันไปทำไมอ่ะ ตอนเด็กๆพ่อกับแม่ก็สอนให้ขยัน ครูที่สอนที่โรงเรียนก็บอกให้ขยัน แบบนี้มันก็เสียเวลาเสียเวลา เสียน้ำตาและเสียอนาคต ลองมองออกไปข้างทางสิครับ ตั้งแต่เช้าตีสามตีสี่ยันเที่ยงคืน เรามักจะเห็นผู้คนที่ขยันมากมายที่สู้ชีวิต แต่ผู้เขาเหล่านั้นก็ไม่รวยนะครับ แล้วอะไรล่ะครับ คือความลับของคนขยันกับคนรวย นี่คือความลับ
ขยันแต่ไม่มีเป้าหมายในชีวิต เป้าหมายในชีวิตก็เหมือนเข็มทิศที่จะพาเราไปให้ถึงฝัน ผู้คนมากมายเลยนะครับ ที่ขยันแต่ไร้ซึ่งเป้าหมาย ไม่ทราบด้วยซ้ำไปว่าตัวเองต้องขยันไปเพื่ออะไร และมีเป้าหมายจริงๆในชีวิตคืออะไร ลองถามตัวคุณดูสิครับว่าเป้าหมายในชีวิตของคุณคืออะไร บ้าน รถ สินทรัพย์ ธุรกิจส่วนตัว หรืออะไรกันแน่ และต้องมีมากน้อยแค่ไหน นั่นแหละครับ คือเป้าหมายในชีวิต ขยันแต่ไม่ถูกวิธี การทำอะไรเดิมๆซ้ำๆมันคือทักษะที่ดีของชีวิต แต่การที่ทำอะไรซ้ำๆและไม่สำเร็จ เราต้องหยุดคิดสักนิดว่าเพราะอะไร คุณลองถอยออกมาจากจุดที่คุณเคยทำซ้ำๆและไม่สำเร็จ เปลี่ยนจากที่เคยมองแคบๆ เป็นมองให้กว้าง และมองให้รอบๆสิครับ เขียนสิ่งที่คุณพบทั้งข้อดีและข้อเสียลงในกระดาษ เอ สี่ และต้องยิ้มให้กับมัน นั่นแหละครับ คือคำตอบของทั้งหมดที่คุณต้องทำ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกันไว้เถอะครับ และคุณจะไม่พลาดสาระความรู้ดีๆที่จะมาช่วยคุณแก้ปัญหา และทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้น